เอาจริงจะให้จะให้เลิกน่ารักจริงเหรอ อยากให้เลิกน่ารักจริงเหรอ จะให้ทำเสียงดุใช่ไหม
เอาสิดูนะ
สรุปก็น่ารักกว่าเดิม
ตื่นมา ขอให้บัตรขายหมดเลยนะครับผมมันมันเหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับโซน A กับโซน B นะครับทุกคนเราก็อยากจะแบบ ขายให้หมดเลยนะครับผมจะได้แบบว่าไปทำ เตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมด้านอื่นต่อนะทุกคนทุกคนใครยังไม่มีนะครับต้องมีนะครับ แล้วก็ไปเจอกันเยอะๆวันที่ยี่สิบสามนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย